วันนี้จะอธิบายเรื่องของคำว่าอนัตตา อนัตตาคืออะไรเราจะมาทำความเข้าใจในเบื้องต้นกันตรงนี้ อันดับแรกก็จะต้องอธิบายถึง สุดโต่งทั้งสองข้างก่อน นะสุดโต่งที่สมัยก่อนนี่ที่เขาพูดถึงกันเนี่ยก็คือเรื่องของนัตถิตานั่นคือความที่เรียกว่าอะไรๆก็ไม่มีเลยสุดโต่งข้างหนึ่งปฏิเสธหมดทุกอย่าง บุญไม่มีบาปไม่มีทำดีทำชั่วไม่มีไม่มีทุกอย่างละ อีกข้างหนึ่งนั่นก็คือเรียกว่าอัตถิตาทุกอย่างเป็นของฉันหมดนะนี่ก็ของฉัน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 หมด นะแล้วก็ยอมรับว่าทุกอย่างอะไรๆก็มีหมด พระพุทธเจ้าจึง เรียกว่าเป็นผู้ที่สุดโต่งสองข้างนี้นะในสมัยก่อนเขาจะมีกันอย่างนี้มันเป็นยังไงนัตถิตาเนี่ยเราพูดถึงนัตถิตาก่อนถ้าเราจะอธิบายคำว่านัตถิตาเนี่ยในลักษณะของไทม์ไลน์นะนี่คือไทม์ไลน์อดีตอนาคตปัจจุบันเนี่ย พวกนัตถิตาเนี่ยก็จะมีความเห็นว่า อะไรๆเนี่ยมันก็ไม่มีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันอะไรไม่มีเลย นะสีดำนี่ก็คือความที่ ไม่มี นะส่วนพวกอติตานี่ จะมีอีกแบบหนึ่งคือเขาจะพูดถึงอดีตอนาคตปัจจุบันเนี่ยเขาจะคิดว่าโอ้อะไรๆก็มีไปหมด นะสีเขียวนี่คือสิ่งที่มี นะทั้งอดีตอนาคตปัจจุบันอะไรทุกอย่างมีหมดเลยตั้งอยู่ตลอดกาลนานไม่มีความเปลี่ยนแปลง นะนี่คือลักษณะของทิฏฐิ2อย่างสุดโต่ง ทีนี้พระพุทธเจ้าเนี่ย ประกาศทางที่3นะคือทางที่3เนี่ยเป็นทางเลือกที่3ขึ้นมานะเป็นอนัตตาที่ใช้คำว่าเป็นทางสายกลางอันนี้หมายความว่ายังไง ถ้าเราพูดถึงไทม์ไลน์เดียวกัน นะการที่เป็นอนัตตาเนี่ยก็จะมีการยอมรับว่าสมมติเราพูดถึงรถยนต์คันหนึ่ง นะเมื่ออดีตมันไม่มีมานะคือสีดำนี่คือไม่มีนะปัจจุบันมันถูกสร้างขึ้นมาต่อไปมันก็ไม่มีอยู่ นะเป็นลักษณะของสิ่งของนั่นเองนะของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยแหมมันจะไม่ใช่ว่าตั้งอยู่คงที่ตลอดกาลนานเหมือนอย่างพวกอติตา หรือว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยเหมือนพวกอติตาแต่มันมีอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งนะไอ้ตรงนี้ก็อาจจะเลื่อนไปได้ นะเลื่อนไปได้ตามเหตุตามปัจจัยสมมติถ้าเราพูดถึงของที่เป็นอดีตอย่างเงี้ย ของที่เป็นอดีตมาแล้วอย่างเงี้ยนะซึ่งปัจจุบันอาจจะไม่มีแล้วเนี่ยอย่างเช่น เนื้อทรายเป็นต้นหรือว่าสัตว์อะไรที่มันสูญพันธุ์ไปแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ว่าโอ้สัตว์นั้นก็เป็นอัตตานะสมัยก่อนมันมีอยู่มันไม่มีมันมีขึ้นมาปัจจุบันมันไม่มีแล้วนะไทม์ไลน์ตรงนี้ก็ shift ได้เปลี่ยนแปลงได้ ในเรื่องของอัตตาตรงนี้นะคุณสมบัติของมันเป็นยังไง อัตตาก็ตามนัตติตาก็ตามอัตตาก็ตามอติตาก็ตามเนี่ยพวกนี้เป็นความเห็นทั้งสิ้นนะเป็นความเห็นเป็นคุณสมบัติของสิ่งสิ่งหนึ่งที่มีอยู่ในโลกนี้ นะพออัตถิตาแล้วเนี่ย เอาพูดถึงอติตาก่อนนะอติตาเนี่ยคือทุกอย่างแบบเป็นของฉันหมดใช่ไหม ก็เพราะว่าเขาเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นของเที่ยง นะมันเป็นของที่มีความสุขจึงยึดถือว่าเป็นของตัวตน นะเป็นนิจจังเป็นของเที่ยงนะเป็นความสุขเป็นสุขขังก็เลยว่านี่มันมีอยู่อะไรๆก็มีอะไรๆก็ดีไปหมด นะในพวกนัตติตานี่ปฏิเสธทุกอย่างเลย นะเพราะว่ามันเห็นความที่เป็นทุกข์ นะที่ทุกข์นี่ก็เพราะว่าเห็นความไม่เที่ยงของเขา นะพอเห็นอนิจจังเห็นความไม่เที่ยงแล้วก็เลยเห็นทุกขัง เห็นอนิจจังเห็นทุกขังแล้วก็ มาเป็นทุกขังแล้วก็มานะเป็นอติตาอย่างนี้ ส่วนที่นี่ก็เป็นเห็นอนิจจังเห็นความเที่ยงเห็นสุขขัง นะก็เลยเป็นอติตาลักษณะนี้ ซึ่ง ผู้ที่เป็นอติตานี่ ก็จะเห็นสิ่งต่างๆด้วยความเป็นของเที่ยงละ นะส่วนที่เป็น นัตถิตานี่ก็จะเห็นสิ่งต่างๆด้วยความเป็นของไม่เที่ยงอยู่ นะแต่พอมีพระพุทธเจ้าประกาศทางที่3ขึ้นมาเนี่ยจึงมีการพูดถึงว่าทุกขังนะแต่มันไม่ใช่นัตถิตานะจากทุกขังเนี่ยมันเป็นอนัตตานะ เข้าใจไหมซึ่งตรงเนี้ยพวกฤาษีทั้งหลาย เนี่ยถ้าเราจะพูดให้ถูกเนี่ยพวกฤาษีทั้งหลายเขาไม่เห็นช่องตรงนี้ แต่เขาไม่เห็นช่องตรงนี้จนกระทั่งพระพุทธเจ้าเนี่ยมาอธิบายนะช่องทางที่จะจากเจ้าตัวทุกขังเนี่ยไปที่อนัตตาเนี่ยคือยังไม่มีปัญญา ที่เขาทำกันเนี่ยคือว่าเห็นอะไรโอ้ยปฏิเสธหมดทุกอย่างเลย แหมชีวิตฉันมันไม่ดีมีแต่ความทุกข์เอางี้ละกันฉันปฏิเสธหมดนะฉันประพฤติตัวเป็นวัวเป็นควายอะไรต่างๆเป็นทางที่ผิดนะคือพวกนัตถิตาปฏิเสธหมด แต่ว่ามีอนัตตาอยู่ซึ่งตรงนี้คือส่วนของที่เรียกว่าปัญญาญาณนะที่เป็นช่องทางที่พระพุทธเจ้าค้นพบขึ้นมา ทีนี้พอเป็นอนัตตาแล้วยังไง นะอนัตตาเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติของเขาว่ามันจะเป็นคุณสมบัติที่นั่นไม่ใช่ของเรา นะของอะไรก็ตามที่มีคุณสมบัติความเป็นอนัตตาเนี่ยอย่างเช่นว่าถ้าเราพูดถึง ต้นไม้สักต้นหนึ่งอันนี้ยกตัวอย่างต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยก็มีสีเขียวนะมีลำต้นขนาดนี้ใบมันขึ้นไปข้างบนคุณสมบัติของมันอีกอย่างหนึ่งมันเกิดในอาจจะเกิดในทาง tropical area นะหน้าหนาวโตไม่ได้มีผลอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นอนัตตาด้วย นะคุณสมบัติของความเป็นอนัตตาจะอยู่ในตัวต้นไม้นี้เพราะอะไรเพราะเมื่อก่อนมันไม่มีเดี๋ยวนี้มันมีอยู่ต่อไปมันก็จะไม่มีนะภูเขาต้นไม้ในกอในขอทุกอย่างเป็นอนัตตาหมด ลักษณะนี้เป็นต้น นะซึ่งพอเราเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยจะพบว่าอันนั้นไม่ใช่ของเรานะสิ่งนั้นไม่ใช่ของเราสิ่งนั้นไม่ใช่เป็นเราด้วยและสิ่งนั้นก็ไม่ใช่ตัวตนของเราด้วย นะพระพุทธเจ้าใช้ภาษาบาลีว่าเนตังมะมะ นะแล้วก็เนโสหิมัสมิ แล้วก็เนโสเมอัตตา จะเห็นว่า คำว่าอนัตตาเนี่ย ไม่ใช่ว่าตรงข้ามกับอัตตานะ คำว่าอนัตตาเนี่ย อนัตตานี่แปลว่าคือคุณสมบัติคืออนัตตาอนัตตาคืออนัตตาไม่ใช่ว่าตรงข้ามกับอัตตานะ เป็นทางเลือกที่3เขาจะไหมว่าในสมัย พุทธกาลเนี่ยมีลัทธิอะไรต่างๆเยอะแยะอยู่ละนะลัทธิต่างๆที่มีมาอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยมันไม่ใช่แค่นัตถิตาอติตานะตรงนี้เนี่ยเป็นถ้าจะพูดก็คือว่า อย่างไอ้เจ้าเส้นนี้เนี่ยนะเส้นที่เป็นสุดโต่งสองข้างเนี่ยถ้าเราพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้นะ คือถ้าบางคนอยู่ตรงกลางเนี่ยอยู่ตรงกลางบางทีเราเห็นว่าอันนี้ไม่เที่ยงบ้างเห็นว่าอันนี้เที่ยงบ้างความเห็นตรงเนี้ยมันสับไปสับมาคือบางคนอยู่ตรงกลางแต่ว่าไม่ออกจากตรงนี้สักทีก็ไม่ได้เรื่องนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าทางอนัตตาเนี่ยเป็นทางเลือกที่3ไม่ใช่อยู่ระหว่างนะ ทางสายกลางไม่ใช่ว่าอยู่ระหว่างแต่เป็นทางเลือกที่3เพราะว่าอะไรเพราะว่าเส้นตรงเนี้ยโอ้โหมันอีลุงตุงนางมากนะคือมีทิฏฐิสุดโต่งทุกอย่างเลยนะบางทีทิฏฐิเห็นว่าอันนี้เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนั้นนะอนาคตอดีตปัจจุบันมีสุดโต่งกันอยู่หลายแบบมากในทิฏฐิทั้งหมดเนี่ยที่พูดถึงมีทั้งหมด62อย่างเลยทีเดียวตรงนี้มี62อย่าง อาการทั้งหมด62อย่างพระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่เลย นะคือเราแยกออกมาต่างหากนะเป็นทางเลือกที่3ที่ไม่ใช่อยู่ตรงกลางแต่เรียกว่าทางสายกลางนะนั่นคือความที่เป็นอนัตตาความที่เป็นอนัตตาตรงนี้เนี่ยนะ คุณสมบัติของเขาสิ่งหนึ่งที่พูดถึงว่าอนัตตาเนี่ยไม่ใช่ว่าตรงข้ามกับอัตตานะ คืออนัตตาเนี่ยไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแปลว่าอนัตตาเนี่ยไม่ใช่ตัวตนเนี่ยมันไม่ถูกเพราะไม่ใช่ตัวตนเนี่ยคือณเมโสอัตตา นะไม่ใช่อนัตตาณเมโสอัตตาแปลว่าไม่ใช่ตัวตนของเราแต่อนัตตานี่ไม่ใช่ว่าณเมโสอัตตานะแต่ณเมโสอัตตาเป็นคุณสมบัติของความเป็นอนัตตาสิ่งไหนที่เป็นอนัตตาเนี่ยเราควรจะเห็นเขานะด้วยความที่ไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นะเป็น คุณสมบัติ ที่เราควรจะต้องมีความเห็นอย่างนี้ในคำที่เป็นอนัตตาทีนี้ทั้งหมดนี้นะไม่ว่าจะเป็นนัตถิตาอนัตตาอธิตาอะไรทิฏฐิ62ทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งอันที่63นี่ด้วยนะคือจริงๆพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้นับว่าอันนี้เป็น63หรอกทั้งหมดนี้เนี่ยจะต้อง อยู่ในจะรับรู้ได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะจะรับรู้ได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจ อันนี้ก็คือยังขาดใจไปอันหนึ่งเอาใจใส่เข้าไปอีกนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเราจะรับรู้ได้ในด้วยอันนี้ทีนี้ว่าไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะ ถามว่าในนิพพานเนี่ยไม่มีนะ ในนิพพานเนี่ยไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจเพราะฉะนั้นในนิพพานจึงไม่ใช่อนัตตาเพราะว่าความเป็นอนัตตาเนี่ยนะคุณจะรับรู้ความเป็นอนัตตาได้ก็ต้องใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกันนะ เหมือนกันถึงจะรับรู้ความเป็นอนัตตาได้จะรับรู้ความเป็นอนัตตา นะหรือว่าอติตา นัตถิตาอนัตตาทั้งหมดจะต้องใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจมาเป็นตัวรับรู้แต่ว่าในนิพพานเนี่ยไม่มีตาไม่มีรูปไม่มีหูจมูกลิ้นกายใจอะไรมาให้รับรู้ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเราพอจะสรุปได้เบื้องต้นว่าเอ้ยในนิพพานเนี่ยไม่มี คือหมายว่าในนิพพานเนี่ยไม่ใช่อนัตตานะ แล้วก็พูดถึงอนัตตาเนี่ยมันก็เป็นคุณสมบัติของขันธ์ห้าใช่ไหม รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ยังไงเนี่ยนิพพานไม่มีรูปนะไม่มีเวทนาไม่มีสัญญาสังขารวิญญาณเพราะในเบื้องต้นเนี่ยเราพอจะสรุปว่าได้ว่า นิพพานนี้ไม่ใช่ทั้งอนัตตาไม่ใช่นัตติตาไม่ใช่อติตาไม่ใช่ทิฏฐิ62เป็นความดับของเจ้าพวกนี้ทั้งหมดเลย นะเราจะพูดถึงในเรื่องนี้ในเรื่องของความเป็นนิพพานอีกตอนต่อไปวันนี้ก็จะอธิบายถึงไอ้เจ้าตัวอนัตตานี้ซะก่อน นะว่าอนัตตานี้มีคุณสมบัติอย่างนี้นะเราเข้าใจเขาโดยความที่เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะทำความเข้าใจเรื่องต่างๆให้ดีมากขึ้นได้ ดังนี้ อนัตตา